สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวเสาวนีวงศ์พัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุง วันนี้จะมานำเสนอรายงานการสร้างนวัตกรรม การบริหารจัดการ การเรียนการสอนออนไลน์บนพื้นฐานวิถีชีวิตใหม่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 นั่นเองค่ะ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 เรื่อยมานะคะ ประเทศไทยเราประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนของสถานศึกษาเรื่อยมา จนกระทั่งปีการศึกษา 2564 การแพร่ระบาดในระลอกที่ 3 ซึ่งมีความหนักหนาสาหัสสังเกตได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงจึงมีการวางแผนร่วมกันว่าหากปีการศึกษา 2563 ในภาคเรียนที่ 1 นี้ เราไม่สามารถจะนำนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ เราจะจัดการเรียนการสอนด้วย 2 รูปแบบคือ รูปแบบออนไลน์และ on hand ในรูปแบบของ on hand นะคะ คือการส่งใบงานใบความรู้ให้กับนักเรียนทำที่บ้านร่วมกับผู้ปกครองและมีคุณครูคอยกำกับติดตามทางโทรศัพท์นั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่เราเล็งเห็นและเป็นปัญหาและเราต้องมาปรับกระบวนการใหม่ก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ที่ปีที่ผ่านมาในปีการศึกษา 2563 นั้น มีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะ จึงเป็นที่มาของการวางแผนและการปรับกระบวนการให้การบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมีความเหมาะสมและตอบสนองผู้เรียนนะคะ มีความสุขทั้งผู้เรียนและคุณครูผู้สอนนะคะ จึงเป็นที่มาของการจัดตารางเรียนตารางสอนออนไลน์ จากที่ผ่านมาปีการศึกษา 2563 จากการสอบถามนักเรียนและคุณครูเองนะคะ ปัญหาที่พบก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าโทรศัพท์มือถือจำนวน 6 ชั่วโมงต่อวัน หรือ 7 ชั่วโมงต่อวันตามตารางสอนปกติที่เราจัดให้กับนักเรียนหรือที่เราจัดไว้ ในโรงเรียนนั่นเองนะคะปรากฏว่านักเรียนเนี่ยก็เรียนหนักจนเกินไป คุณครูเองเนี่ยก็สอนหนักจนเกินไป จนไม่มีเวลาที่จะจัดเตรียมสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน ในปีการศึกษานี้เราจึงเล็งเห็นความสำคัญว่าเราควรจะต้องปรับตารางเรียนตารางสอนออนไลน์เนี่ยให้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งปัญหาอุปสรรคที่เราพบในปีการศึกษาที่ผ่านมา คุณครูขาดวัสดุอุปกรณ์นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการจัดการเรียนการสอน จึงเป็นที่มาของการจัดห้องเรียนสอนออนไลน์ขึ้น ซึ่งจะกล่าวต่อไปนะคะ ค่ะตารางสอนที่เราปรับเปลี่ยนนี้นะคะเรามีความยืดหยุ่นทั้งต่อตัวนักเรียนเอง ต่อครูผู้สอนให้มีเวลาในการจัดเตรียม การเรียนการสอนมีเวลาเตรียมตัวในการสอนมากขึ้นนะคะ เราจัดตารางสอนโดยการยกระดับ ห้องเรียนอย่างเช่นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ของเราเนี่ยมีทั้งหมด6ห้องเรียน เราก็จัดตารางสอนให้เหมือนกันทั้งหมดห้องเรียน นะคะและมีครูผู้สอนทั้งหมด3ท่านซึ่งแยกกันตามตารางสอนปกติเนี่ยเมื่อมาเป็นตารางสอนออนไลน์เนี่ยจะมาวางแผนการสอนร่วมกันเพราะว่าออกอากาศในช่วงเวลาเดียวกันนะคะและตัวนักเรียนเองจะเห็นว่าใน1วันเช่นวันจันทร์เนี่ยค่ะนักเรียนจะเรียนแค่3รายวิชาเท่านั้นนอกจากนักเรียนเรียนแค่3รายวิชาเนี่ยนะคะในวันศุกร์นะคะ ก็จะมีชั่วโมงว่างให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะอาชีพกับครอบครัวด้วยนะคะซึ่งจะมีอยู่ทุกห้องนะคะก็จะเป็นอย่างนี้จัดเหมือนกันหมดทุกห้องเรียนใช้ตารางเรียนเดียวกันนะคะและมีครูผู้สอนชุดเดียวกันอย่างนี้จะเห็นได้ว่า จะมีความยืดหยุ่นในด้านตารางเรียนตารางสอนให้กับนักเรียนมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่เราเล็งเห็นก็คือภาระงานหรือชิ้นงานที่ คุณครูเองก็มีความคาดหวังกับนักเรียนที่ผ่านมาอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ฝึกนะคะก็จึงมีการมอบหมายงานชิ้นงานให้กับนักเรียนในทุกๆครั้งที่มีการสอนเพราะฉะนั้นในปีการศึกษานี้นะคะเราจึงมีข้อกำหนดร่วมกันว่าการวัดและประเมินผลของเราก็ต้องยืดหยุ่นด้วยเช่นเดียวกัน ในหนึ่งรายวิชา จึงสมควรที่จะมอบหมายงานให้นักเรียนเพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นและจำนวนคะแนนเนี่ยก็จะให้ได้ไม่เกิน10คะแนนส่วนคะแนนเก็บย่อยมาจากไหนให้เกิดจากการทดสอบย่อยหลายๆครั้ง ให้เกิดความถี่แต่ละครั้งคะแนนเก็บไม่ควรเกิน10คะแนนนะคะเริ่มต้นที่5คะแนนและ ทำข้อสอบผ่านทางไหนทำข้อสอบผ่าน Google Form ซึ่ง นักเรียนจะทำกี่ครั้งก็ได้ นะคะ และให้ใช้คะแนนครั้งที่ดีที่สุดนะคะอันนี้คือเรื่องของความยืดหยุ่นในเรื่องของการวัดและประเมินผล การวางแผน กำกับติดตามให้ครูดำเนินงานเนี่ย เรามีการปรับรูปแบบ เพื่อเป็นการกำกับติดตามว่าคุณครูนะคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดและการเรียนออนไลน์เนี่ยเราจะมีวิธีการวัดประเมินผลอย่างไรเนื้อหาสาระควรจะอยู่แค่ไหนนะคะเราจึงให้คุณครูนะคะจัดทำกำหนดการสอนออนไลน์ขึ้นนะคะจะได้เห็นโครงสร้างของเนื้อหาประจำหน่วยแล้วก็คะแนนเก็บนะคะชัดเจนเป็นรูปธรรมจึงอนุมัติให้นำไปใช้จัดการเรียนการสอนได้ นะคะ นอกจากนี้ เรามีการอบรมการใช้ Google Classroom ให้กับคุณครูและนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 เมื่อครั้งที่เราเจอการแพร่ระบาดในระลอกที่ 2 และเราไม่สามารถจะเปิดเรียนได้ แต่ในครั้งนั้นเนี่ยเราเล็งเห็นแล้วว่าเราควรจะต้องมีรูปแบบที่ชัดเจนนะคะ Google Classroom เป็นห้องเรียนที่นักเรียนสามารถเข้ามาเรียนย้อนหลังได้นะคะ ใน Google Classroom มีอะไรบ้าง คุณครูสามารถไปแปะลิงก์วิดีโอได้นะคะ และนักเรียนมาศึกษาย้อนหลัง แปะใบงานไว้ได้ มี Google Form ที่เป็นข้อสอบให้นักเรียนเข้ามาทำแบบทดสอบหลาย ๆ ครั้งได้ และก็จะมีผลการทดสอบแจ้งกับนักเรียนทุกครั้งที่มีการทำแบบทดสอบนั่นเองนะคะ อันนี้คือเราใช้การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ Google Classroom นะคะ ส่วนในการถ่ายทอดสดนี้ก็แล้วแต่คุณครูและนักเรียนจะทำความเข้าใจร่วมกันว่าจะใช้ Google Meet หรือจะใช้ Line Application หรือจะใช้ Facebook นะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งหมดตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจและข้อตกลงกับคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ การจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันนะคะ จึงดำเนินการอย่างเป็นระบบแล้วก็เป็นรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้คือคู่มือที่เราจัดทำขึ้นนะคะ นอกจากนี้เรายังอำนวยความสะดวกให้คุณครูจากการที่เราศึกษาปัญหาและอุปสรรคของการสอนออนไลน์เมื่อปีการศึกษา 2513 เนี่ยปรากฏว่าคุณครูเนี่ยขาดวัสดุอุปกรณ์ เราจึงจัดห้องเรียนให้เป็นห้องสอนออนไลน์ขึ้นจำนวนทั้งหมด 6 ห้องนะคะ และในแต่ละห้องเนี่ยจะมีอุปกรณ์เครื่องมือให้คุณครูเนี่ยได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ ดังที่เห็นตามภาพนี้นะคะ นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ในห้องสอนออนไลน์ทั้งหมดทั้ง 6 ห้องนะคะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้คุณครูมากยิ่งขึ้น และก็สะดวกง่ายต่อการกำกับติดตาม นี่คือภาพบรรยากาศของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในห้องออนไลน์ที่เราได้เตรียมไว้ให้คุณครูนะคะ ฝ่ายบริหารก็มีความสะดวกกับการนิเทศกำกับติดตามว่าคุณครูนะคะมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนอย่างไร นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางเราเองก็เล็งเห็นว่าถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นและนักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์เนี่ยหรือบางส่วนจะต้องเรียน on hand เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องรีบส่งมอบหนังสือเรียนให้กับนักเรียน เราจึงมีการวางแผนตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้มารับหนังสือเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เอกสารหรือสื่อการเรียนการสอนที่ประกอบการเรียนการสอนของโรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงเนี่ยนักเรียนจะมีหนังสืออยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะการวัดและประเมินผล เราก็มีการวัดและประเมินผลที่มีความยืดหยุ่นอย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนับเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ในเรื่องของการนับเวลาเรียนให้กับนักเรียนเนี่ย นอกจากนักเรียนเข้ามาเรียน ในตารางเรียนที่ตรงกำหนดเวลา กับตารางที่ได้กำหนดไปเนี่ย เราก็นับเวลาให้ นอกจากนี้นักเรียนบางคนเนี่ย ไม่สะดวกที่จะเข้ามาเรียนในเวลาที่กำหนด นักเรียนสามารถไปเรียนย้อนหลังใน Google Classroom ได้เนี่ย คุณครูเองก็จะนับเวลาให้นักเรียนเช่นเดียวกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเข้ามาตรงเวลานะคะ เข้ามาภายหลังใน Google Classroom คุณครูก็เช็คเวลาเรียนให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเวลาเรียนนะคะ เราก็จะไม่นำมา ตัดสินผลการเรียนหรือ ให้ผลการเรียนในปีการศึกษานี้นะคะ ที่เราตกลงกันไว้ แต่เราดูจากว่านักเรียนเนี่ยทำภาระงานชิ้นงานและแบบทดสอบ ครบตามที่กำหนดแล้วมีคะแนน ครบพอที่จะตัดสินผลการเรียนได้หรือไม่ นะคะ ในเรื่องของภาระงานชิ้นงานอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ให้มีเพียงรายวิชาละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ และให้ไม่เกิน 10 คะแนนนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระให้กับนักเรียน มีการกำหนดคะแนนที่ชัดเจนในกำหนดการสอนนะคะ การกำกับติดตามนะคะ เรามีการนิเทศกำกับติดตาม โดยฝ่ายบริหารและคณะกรรมการนิเทศที่เราได้มีคำสั่งนิเทศติดตามเป็นของโรงเรียน มีตารางกำหนดชัดเจนนะคะ เรามีการเก็บข้อมูลนักเรียนที่พร้อมจะเรียนออนไลน์นะคะ และไม่พร้อมจะเรียนออนไลน์ ผลปรากฏว่านักเรียนที่พร้อมจะเรียนออนไลน์เนี่ยคิดเป็นร้อยละ 91.96 นักเรียนที่ไม่พร้อมจะเรียนออนไลน์คือขาดอุปกรณ์ ขาดสัญญาณอินเทอร์เน็ต คิดเป็นร้อยละ 8.04 นะคะ ดังแผนภาพนะคะ ค่ะ จากจำนวนของนักเรียนที่มีความพร้อมในการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ 891 คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 91.96 ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนเท่าไหร่ เราก็มีการเก็บข้อมูลต่ออีกนะคะ เราเก็บข้อมูลต่อเนื่องกัน 3 สัปดาห์ ตั้งแต่เราเริ่มเปิดเรียนออนไลน์ให้กับนักเรียนนะคะ ปรากฏว่าในสัปดาห์ที่1เนี่ยในจำนวน 891 คนนะคะ ที่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์เนี่ยเข้ามาเรียนนะคะ ตรงเวลาบ้างไม่ตรงเวลาบ้าง ซึ่งเรายืดหยุ่นในการนับเวลาเรียนให้นักเรียนอยู่แล้วเนี่ยคิดเป็นร้อยละ 70.14 สัปดาห์ที่ 2 คิดเป็นร้อยละ 70.70 สัปดาห์ที่ 3 คิดเป็นร้อยละ 70.93 นี่คือจำนวนนักเรียนที่มีความพร้อมที่จะเรียนออนไลน์ และเข้ามาเรียนออนไลน์ 3 สัปดาห์ต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่ามีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในแต่ละสัปดาห์นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราเก็บข้อมูลสถิติแล้วเนี่ย เราก็นำผลข้อมูลสถิตินะคะ มาปรับปรุงแก้ไขพัฒนา แล้วก็วางแผนร่วมกันในทุกๆสัปดาห์เพื่อจะแก้ปัญหา ในแต่ละสัปดาห์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาอะไร นะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เราพบเจอเนี่ยก็ได้แก่ด้านอุปกรณ์การสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ของนักเรียนของคุณครูเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะเราจัดห้องเรียนห้องสอนออนไลน์ที่โรงเรียน ซึ่งเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพียงพอ อุปกรณ์ชำรุดเสียหายของนักเรียนนะคะ ไม่ทันสมัยนะคะ ไม่ตอบสนองต่อแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ โรงเรียนครูนะคะ มีการสื่อสารกับนักเรียนเนี่ยไม่ครบถ้วนทุกคนนะคะ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ ก็ไม่มีวัสดุอุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต หรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ สื่อนวัตกรรมเทคนิคการจัดการเรียนการสอนยังไม่มีความหลากหลาย อันนี้รูปแบบนะคะ เราก็มีการพัฒนาโดยการอบรมให้กับคุณครูนะคะ ผู้ปกครองและนักเรียนปัญหาที่เราพบนะคะ นักเรียนบางส่วนเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้กับการเรียนออนไลน์ เราจะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์ทั้ง 100% เข้ามาเรียนแค่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้นะคะ ในการที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ให้ตรงเวลาหรือ หลังจากเวลาก็ความรับผิดชอบต่อตัวเองยังน้อยอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ นักเรียนบางส่วนเนี่ยต้องช่วยเหลืองานที่บ้าน จนไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์ได้ อันนี้คือข้อมูลที่เราได้พิจารณาร่วมกันแล้วก็ออกมาเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ ผู้ปกครองเองก็ต้องให้ความร่วมมือกับโรงเรียนด้วยนะคะ โดยการให้คำแนะนำติดตามนักเรียนกำกับนักเรียน ทีนี้ผู้ปกครองบางส่วนเนี่ยก็ยังขาดทักษะการใช้เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำกับติดตามนักเรียนเนี่ยก็ยังเป็นไปได้ยาก การให้คำแนะนำกับนักเรียนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสำหรับนักเรียน ระดับชั้นม.1 ที่ยังไม่คล่องแคล่วในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ แต่โรงเรียนก็มีการสอบถามไปทางคุณครูที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้านอุปกรณ์การสื่อสาร เราก็อยากจะให้ ทางหน่วยงานต้นสังกัดนะคะ จัดสรรสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนรายคนนะคะ และตอนนี้นะคะสิ่งที่เราแก้ปัญหาได้ด้านอุปกรณ์การเรียนก็คือนักเรียนเนี่ยไปเรียนร่วมกับเพื่อนที่อยู่บ้านใกล้เคียงกัน เพราะว่าตารางเรียนเนี่ยระดับชั้นม.1 อย่างเช่น 6 ห้องเนี่ยเราเรียนพร้อมกันทั้ง 6 ห้อง เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตร่วมกันได้ นะคะ อันนี้คือข้อดีของตารางเรียนตารางสอน ที่เราได้ยืดหยุ่นนะคะ นอกจากนี้นักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์ นักเรียนที่เรียน on hand นะคะ เราก็มีการเยี่ยมบ้านส่งเอกสารนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดจากการ เรียนรู้นะคะ มีการส่งมอบใบงานใบความรู้ให้กับนักเรียน ในทุกหลังคาเรือนนะคะ ระหว่างนี้เราก็มีการอบรมให้ความรู้คุณครู อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ในเนื้อหาหรือในหัวข้อที่คุณครูเนี่ยยังไม่ชำนาญนะคะ เรามีการประชุมหัวหน้างานในทุกๆสัปดาห์ เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับการรายงานการสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์บนพื้นฐานวิถีชีวิตใหม่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 ในครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ